นี่ฮะจะทำตัวนี้ ทำไมถึงจะทำ เดี๋ยวทำเสร็จค่อยเปลี่ยน เพราะว่าไม้ตัวนี้ เดี๋ยวรูปแบบมาเลย ไม้มันเป็นไม้อัด นะครับ ไม้อัดเจอน้ำและผุ เดี๋ยวจะทำทรง ไซส์นี้นะครับ เดี๋ยววัดก่อน <coughs> มันจะพอดี ไม้ ด้วยความว่าน่ามันเจอน้ำมันจะเจอเป็นเห็ดลานะท่าน นี่คือแก้ไม่ได้หรอก ด้วยความว่า <laughs> ตัวไหนที่ผมทำผมก็แก้ไปเรื่อยๆตามสภาพนะครับ เดี๋ยวตัวไหนที่ทำที่ซ่อมแซมซ่อมแซมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเก็บไม้ไว้ ถ้าเป็นไม้ตัวนี้ดี เดี๋ยวลองก่อน ใช้ไม้ทั้งหมดครับ เดี๋ยวใช้ไม้ทั้งหมดในการทำ ถามว่าออกแบบก่อน นึกไม่ออกอยู่ฮะ เดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยทำไปเรื่อยนะครับผม เดี๋ยวออกแบบป่าครับเนี่ย ดูจะเป็นรูปเป็นร่างหรือเปล่าท่าน มองแมงดีๆนะ กำลังทำราง ด้วยไม้ แทนตัวนี้ครับถามว่าตัวนี้แข็งแรงไหมแข็งแรงฮะแต่ว่าผมอยากให้น้ำหนักเบา มันผุนะมันผุ โดนน้ำโดนอะไรมันผุ ทำตัวโน้นให้เต็มๆหน่อย เดี๋ยวมาทาสีแล้วก็น่าจะ ตามแบบที่ตัวเองคิดนะปุดปาดปุดปาด เนี่ยทำง่ายๆนะครับไม้เบา ก็ซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวทำไม้เนี่ยยิงยึดยิงยึดยิงยึดง่ายๆ ไม่ต้องเป็นโครงอื่นเป็นโครงไม้นี่แหละรับน้ำหนักพอใส่อุปกรณ์เครื่องมือได้ ตอนนี้สภาพมันยังดู มองไม่ออกนะ <laughs> ใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลอง ไม่ได้ลองวัดจริงจังนะผมเอาตัวนี้เป็นต้นแบบแล้วก็ค่อยทำแต่ถ้าถามไม้นี่ถ้าไม่โดนน้ำอ่ะมันโอเคแต่ไม้ตัวนี้มันมีข้อดีอย่างคุณโดนน้ำไม่เป็นไร นานนาน ตรงนี้สูงกว่าฮะ ผมวัดผิดหรือเปล่าโอเคชิ้นที่สอง <laughs> งานไก่กาปลาป๋องนะครับดูเลยสภาพ แตกยับ แข็งแรงครับผม ไม้น้ำหนักเบานะแล้วก็ผม ยิงผิดยิงถูกยิงถูกยิงผิดอ่ะ คืองาน ไม่ได้ออกแบบแต่ก็เอาแบบโครงเดิมนะฮะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันผุนะมันเป็นไม้อัดโดนน้ำผุไอ้ตัวนี้ไม่ดีมีข้อดีคือมันไม่ผุ ผมก็ ถามดูตัวเลขอะประกอบนี่ ดูไม่จืดเลยแต่หลักๆมันต้องมีตัวฐานล่างของมันเป็นสองรางนะเพื่อจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับยึดอันแข็งแรง ตอนประกอบนี่คือผมยิงมั่วไปหมดนะครับเอาจริงๆ เนี่ยยิงยึดเป็นโครงเป็นฝาก่อนฝา พอ ตอนประกอบ ถอดออกใหม่แล้วมายึดติด ดูว่าแข็งแรงนะครับตอนนี้คือ ยิงฝั่งนี้ยิงแล้วยิงฝั่งนี้ ดูว่าไม่แข็งแรงแต่แข็งแรงครับ <laughs> นี่ก็สรุปออกมาเป็นทรงนี้ เดี๋ยวทาสีแล้วก็บรรจุของได้เลย นี่ยังเหลือ ด้านหลังด้านล่างเนี่ยปูให้มันเสมอ ตอนแรกผมก็ยังคิดว่าผมทำอะไรก็ไม่รู้เลย จริงๆ แต่ผมอ่ะคือว่าผมใส่ฝาก่อนผมคิดตอนแรกคือใส่ฝาก่อน นะครับใส่ฝาคือทำฝาสี่ด้าน นะครับทำฝาสี่ด้าน แล้วก็ เนี่ย ทำฐานมัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยปูให้เต็ม นะคือมันก็คิดแบบง่ายๆนะเอาจริงคิดแบบง่ายๆ เนี่ยตรงนี้ทำไง บะดิครับเดี๋ยวบะให้มันเข้าร่อง แล้วช่องสุดท้ายทำไง ตัดช่องสุดท้ายก่อนเข้าไป เอาสุดท้ายใส่ไม้ยืน <laughs> เดี๋ยวขอบะนี้ให้ไฟกระบาดกันนะเนี่ยไอ้ตัวนี้เข้าไปยิงยึดฝั่งนี้ ตัวละอันตัวละอัน ถึงจะเป็นไม้เนื้ออ่อนก็จริงเวลาเขา คือตอนนี้เอาจริงคือเขาประสานงากันมั่วหมด น็อตฝั่งนี้น็อตฝั่งนี้ไม้เนื้ออ่อนนะฮะ แต่ไม้เนื้ออ่อนตัวนี้ทนน้ำ ทนน้ำทน เห็ดไม่ขึ้น มอดไม่กินปวกไม่ยุ่งอะไรประมาณนั้น เนี่ยยิงไปด้านข้าง ผนึกข้างด้านทั้งข้างชุดเลย ปึกปึกปึก โอ้ ตอนแรกผมก็ดูมันไก่กานะ คือมันไม่ค่อยแข็งแรงอะ แต่เอาจริงพอ นี่ฮะพอยิงประกอบเสร็จ รับรองว่ารับเครื่องปรุงผมได้สบายเลย ทำไมถึงเปลี่ยนเพราะตัวนั้นไม้เวลาเจอน้ำจริงแล้วก็ มันมีฝนรั่วมีละอองอะไรบ้างเอากันจริงๆนะพูด ไม้นั้นเป็นไม้อัดยางอ่ะมันจะขึ้นเห็ดลา แต่ถ้าเป็นไม้สดเนี่ย โคตรโคตรท่าน นี่ยิงข้างแล้วยิงผนึกก้อนอีก ทำไมยิงผนึกก้อนอีกอะ คือไฟกันไปไฟกันมาท่านเอาจริง ไฟไปไฟมาดูคือมันจะไปไหนอะ ใช้น็อตเยอะ สรุปแล้วหนักกับน็อตไม้ไม่หนัก ผมซื้อเผื่ออยู่แล้วนะครับตะปูเกลียวดำเนี่ยคือค่อนข้างที่จะทนทานจากงานเดิมที่ใช้ นะครับ ใช้กับ ถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกใช้กับ ตัวของไม้สนยางเนี่ยดีครับ คลายเข้าคลายออกแก้ไขได้แก้ไขงาน คลายออกได้หัวไม่ ที่ผมชอบตัวนี้หัวของเขาอะไม่ค่อยหวาน เพราะไม้อะมันเป็นไม้เนื้ออ่อนอยู่แล้วฮะแล้วก็ กินเนื้อดี นะครับนะฮะ ช่อง ตัวนี้ออกไม่ได้ <laughs> ผมไว้ดึงนะครับขี้เกียจเจาะช่องบน แล้วก็เนี่ยปะผุปะผุเงี้ยตอนแรก เนี่ยถ้าเราเห็นรูตอนแรกยิงยึดกลางผมยึดเป็น ฝาก่อนผมทำฝาหนึ่งด้านสองด้านสามด้าน นะครับฝาด้านด้านคือทำฝาด้านหลังอย่างเงี้ยแต่ ยิงน็อตชิดกลางก่อน เฮ้ยพอเอามาประกอบครับเฮ้ยมันต้องมาข้างเดี๋ยวมาข้างไม่ได้ยิงฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ยิงฝั่งนี้ด้วยกลายว่าตรงนี้แข็งปักเลยยิงทั้งอย่างนี้ น็อตเข้าทั้งอย่างนี้นะครับทุกด้านเลยเหมือนกัน น็อตเข้าอย่างนี้น็อตเข้าอย่างนี้หัวแตกหมดข้างหลังน็อตเข้าอย่างนี้แล้วก็เข้าจากด้านข้างอีก ตัวด้านหลังเป็นเหมือนกับรางลูดนะฮะด้านล่างสองอัน เหมือนรางสไลด์ <coughs> เดี๋ยวทาสีครับนี่ทำมาดู ของเดิมไม้มันมาตัวโน้นมันจะเป็นลา เหมือนเดิมครับ ปืดใส่เข้าไป นี่เข้าที่เดิม สวยงามพระรามแปดทาสี ตรงนี้ไว้เป็นตัวลากของผมตัวโน้นผมเจาะดึงข้างบน นะข้างล่างชืดเข้าไปลากเข้าไปสะดวกของผมครับนี่ เห็นไหม โอ้ยงานไม่ไก่กานะ คืองานตัวนี้ไม้ตัวนี้มันดีกว่า เดี๋ยวทาสีเลยครับนี่ทาสีแล้วก็รอก็แห้งย้ายอุปกรณ์เลย <coughs> งานได้ดังใจหวังน้ำหนัก มันเป็นน้ำหนักดี แข็งแรง ไม่ต้องใช้โครงเหล็กเลย ทำไมล่ะครับเพราะว่าไม้พวกนี้ มันทนนะ ในความไม่ใช่ความคิดผมดิ เอาที่ผมใช้มามันทน ยิงเข้ายิงออกยิงเข้ายิงออกเนี่ยเอาจริง ยิงมันประสานกันเป็นชิ้นอย่างเงี้ยโอ้สุดๆกันไปเลย สีก้านเหลืองจะสวยครับเนี่ยไม้ที่ทาเรียกสีก้านเหลืองนี่ผมผสมโอ๊กมันเลยไม่สวยเท่าไหร่ถ้าทาก้านเหลืองเลย แนะนำสำหรับคนชอบสีสว่างๆนะ ทาเยอะๆไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันซึมไวไอตัวของ ไม้เนี่ยไม้สนนะครับเป็นไม้สน เราทาน้ำมันสนเข้าไปมันก็จะซึมไว เนี่ยรูของ ที่เราเจาะเข้าไปก็ทาทับไปเลย รอยแตกรอยอะไรต่างๆเดี๋ยวมันจะประสาน อย่าบอกมันประสาน มันไปกลืนสีจะสวย ผมไว้เป็นช่องนะ นี่ฮะเดี๋ยวปิดนี่ฮะปิดได้ พอเห็นปั๊บมันเป็นช้อยอยู่เดี๋ยวผมปิด มีไม้อยู่ครับ เย้มีอยู่นี่ เลยตัดยึดเลย คือตัวไหนบางทีเห็นแล้วก็เอ้ยมันนิดนึง แล้วบางทีของมันหล่นลงมาจากช่องนั้น ปุด ขอเลื่อยหน่อย ปุด โอ้ย มันมีช่องอยู่ช่องตรงนี้ อะไรอ่ะมันเป๊ะเลยอ่ะ เป๊ะเลยอ่ะ ใส่อัดลงไปตรงนี้เลย นะมันจะได้เท่ากันมันใส่ไปได้ โอ้ยนี่ พูด ไม่มีช่องละ ไม่มีช่องละ เดี๋ยวยิงน็อต2ตัวครับ นี่ เดี๋ยวย้ายของ ยิงน็อตอีก2ตัวยึดเขาให้เป็นผนึกเดียวกัน เห็นไหมงาน DIY มันไม่ได้เป็นอะไรที่ว่ามันต้อง ตายตัวว่าอย่างนั้น อย่างเงี้ยถามว่าเป็นยังไงเพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกครับ โอ้โห2ตัวเนี่ยยึดเพื่อให้ไม้ตัวนั้นยึดกับตัวนั้น มันได้ไม่เลื่อน โอ้ เจาะสูงไปครับผม โอ้โห ฮ่า เห็นไหม งาน DIY บอกแล้วคือมันไม่ได้ตายตัวว่า มันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ โอ้ยเกี่ยมเลยอะ งามกว่าตัวเก่า เอาง่ายมันของใหม่อยู่นะครับ อีกสักพักหนึ่งอาจจะมีการเสื่อมสภาพโน่นนี่นั่น เดี๋ยวเอาไปตั้งไว้แห้ง แข็งแรงเลย ดูว่าเหมือนไก่กานะท่าน แต่ว่ายึดแบบประสานหน้าประสานหลังประสานกันมั่วหมด เลยออกมาเป็นบล็อกที่ ใส่เครื่องปรุงแบบแข็งแรง ตัวดึงก็เนี่ยฮะดึงจากด้านล่างนะผมทำไว้แบบง่ายๆชู ไม่ต้องตากแดดได้แล้วรอแห้งสักพัก เดี๋ยวก็ย้ายเครื่องปรุงเลย ก็เดี๋ยวทาโต๊ะหน่อย นะครับ ปัดฝุ่นทาง่ายๆ แล้วก็ ปิดจ็อบสองงาน ช้า ที่เรียกว่าช้ากับตัวอะไรอ่ะ ช้ากับตัวที่คิดแบบไม่ออก เนี่ยโต๊ะเงี้ย ถามว่ามีฝุ่นก็ปัดออกไปแล้วครับ นี่ก็ทา ผมไม่ได้เนี่ยฮะเป็นรอยด่างรอยอะไรไม่ปัญหานะเป็นเฉล็กมันทาได้เพิ่มเติม เพราะว่านี่ก็เป็นไม้สนชนิดเดียวกัน สนแคนาดานะครับสนแคนาดา มันมีที่ร้านของไทยวัสดุมีสนแคนาดากับสนรัสเซีย สนรัสเซียจะแพงกว่าประมาณ200 บาทต่อมัดนะครับ มัดหนึ่ง10 อัน 10 อันสนแคนาดาเนี่ย ผมซื้อมา 470 บาทนะครับ 10 อันเนี่ย ผมชอบงานของเขาเพราะว่า ผมตอบโจทย์ของผมแล้วกัน นี่เดี๋ยวเหลือเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวจัดของเข้าที่ปั๊บไป โอเคครับผม เดี๋ยวดูกันอีกทีนะฮะก็จะอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ รางใช้ยังไงก็เหมือนพอผมโพสต์ลงคลิปมันจะเป็น story ของการทำงานของผมไป ใช้ได้กี่วันใช้ได้ยังไงตัวไหนเสียไม่เสียไม่เสียอะไรเงี้ย ถ้าตัวไหนที่มันหายไปหมายว่ามันเสียตัวไหนที่ยังใช้งานได้อยู่หมายความว่ามันยังอยู่อะไรประมาณนั้น นะครับ โอเค นะครับแค่นี้ก่อนนะครับจบแล้วครับนี่ก็ เข้าที่เข้าทางแล้วนะฮะ ได้ชั้นวางเลยมาก็ นะเอาไว้โขกหัวตัวเอง ก็ผ่านนะฮะตรงนี้ก็ตอนนี้เหลือด้านล่างเนี่ยเอาไว้จริงๆก็เดี๋ยวผมต้องซื้อฟูกนอนนะ อะไรเอาเสื่อผืนนี้ออกไป นะครับรอ อีกจ็อบหนึ่ง หลักๆก็ตรงนี้มี <coughs> หมอน นะผมต้องการหมอน แล้วก็ฟูกนอนแค่นั้นเอง หมอนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนบ้างแล้วว่ากันไป <laughs> เนี่ยหมอน2ลูก3ลูกจะมีหมอนที่ผมใช้อยู่ประจำนะ เราเรียกว่าหมอนเน่าก็ได้ นะหมอนเน่าของเรา อะไรฮะแล้วก็ผ้าห่ม ตัวนี้ ครับ ปูอยู่ อ่ะ แล้วก็ผืนนี้เดี๋ยวไปจัดข้างหน้าด้วย เนี่ยผืนเล็กผืนใหญ่แล้วก็มีผ้าห่มเล็กของต่างๆเนี่ยก็พยายามจะจัดขึ้นไปอยู่ ด้านบน <laughs> เอาขึ้นไปไว้เอาขึ้นไปไว้ เนี่ย จริงๆแล้วมันขึ้นไปไว้ได้นะครับท่าน ก็ทำไว้แล้ว เดี๋ยวก็จัดให้เป็นระเบียบหน่อย ตกแล้ว ผมเปิดประตูแล้วอยู่เพิ่งหันเห็นกระจกฝนตกแล้วครับ ฝนตกแล้วครับ ไม้เปียกไม่เป็นไรฮะเดี๋ยว ประตูที่เปียก โอ้ยฝนตกฝนตกฝนตก เดี๋ยวเอา จะเก็บเศษไม้ทิ้งแล้วค่อยขยะแล้วก็ มีคนตก ตัวโต๊ะตั้งก่อนไม่เป็นไรฮะ ตกหนักเลย เปียกไหม <laughs> ถามหมา ถามหมาเปียกไหม หมาเปียกไหม หมาเปียกโดนฝนเปียก เด็กมากับหมาไปตกปลากันไม่รู้ตกปลาตรงไหน หาเลอหาเลอเด็กไปตกปลากัน น้องๆ นี่ไม้สนดีอย่างเงี้ยเจอฝนเจออะไรไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเอาไปมัดรวมครับแล้วก็ไปเก็บไว้ใช้งานต่อไป ก็ฟังก์ชันนี้พยายามจะเคลียร์ของที่เป็นของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกกับผมแหละที่เอาขึ้นไปข้างบนเนี่ย หลักก็มีช่วยจามรามหอยแล้วก็เตาแก๊สอะไรเงี้ย เดี๋ยวจัดได้อีกเยอะตอนนี้ผมไม่ได้จัดอะไรมันเป็นเรื่องเป็นราวดีฮะเดี๋ยวจัดยัดไป เหนื่อย เอาจริง <laughs> นะ แล้วปิดจ็อบก่อน ใส่ไว้ก่อน ลำหัวเก็บได้ครับ <laughs> เนี่ยเก็บหมดเลย เดี๋ยวจะทำที่แขวนเบ็ดไว้เล็กๆน้อยๆนี่ แขวนเท่ๆนะครับเดี๋ยวเอาเคเบิลไทมาแขวน ไม่ได้ใช้งานหรอก แขวนเท่กันนะนี่ เผื่อไปเจอสายตกเบ็ดที่เขาแนะนำให้ผม ตกได้ผมจะได้ตก แดดออกอีกแล้ว ดูดิ ฝนปาดปาด เดี๋ยวไปเอา cable tie ในนี้มีเปล่าเคเบิลไท ทำไมไม่อยู่อ่ะ อยู่มุมนั้นโอเคเลย ปื๊ดเดี๋ยวมัดข้างหน้าก่อน ไว้เก้าอี้ไว้เบาะนี่แล้วนี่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  เท่เลยเท่เลย เท่เท่อีกแล้ว เหนื่อย เท่จนเหนื่อย เดี๋ยวนี้ไปเก็บห้องครับไม้ไปเก็บห้อง <sighs> ปิดจ็อบได้สักที ได้ดังใจหวังนะครับตัวนี้เดี๋ยวใช้งานไปก็ รีไว้อยากบอกว่ารีไว้ดิ เพื่อนๆชมและกันสตอรี่เพราะว่า ผมก็เห็นเป็นงานนะว่า ผมไปเที่ยวผมได้ใช้งานจริงได้เก็บของโน่นนี่นั่น แล้วมันมีผลมันเสียอะไรยังไงยังไงหรือเปล่า นะครับเหมือนเราเหมือนผมอะผมประสบการณ์ใส่ยางอะไร ยางอะไรมัน เวลารั่วผมงบน้อยไง ถ้าผมเปลี่ยนเองได้นะผมเตรียมเหล็กเตรียมอะไรพร้อมอยู่แล้ว ถ้าได้เปลี่ยนเองก็ปั๊บปั๊บปั๊บมันก็จะจบ เนี่ยตัวนี้พอได้นั่งโดยจริงๆแล้วเวลา ขึ้นในรถเนี่ยนั่งฟังเพลงในรถก็สบายครับเพราะคนเดียวสะดวก ที่เห็นเนี่ย ได้ดื่มน้ำเย็นๆพัดลมพัด นี่เป็นกระจกนะ พัดลมพัดสบายแล้วก็ นั่งมอง วิวทิวทัศน์ ก่อนนอนหรือว่า ไม่ได้ก่อนนอนก็เถอะนะเวลาไปเที่ยวอ่ะจริงๆมันมองด้านหลังเนี่ย มองด้านหน้า ก็เหมือนกับของสายคนทั่วไปแล้วนะที่เขาชอบแบบไหนแบบนั้นแล้วผมก็ถ่ายทอดประสบการณ์ ส่วนไหนที่ดีแล้วมีประโยชน์กับคุณคุณเอาไปใช้ ส่วนไหนที่ไม่ดี ไม่ถูกใจ ปัดผ่าน นะครับปัดผ่านไปเลย แต่ละคนยังจะมีรูปแบบการใช้ กิจกรรมของแต่ละคนต่างกัน ตอบโจทย์ของทุกๆอย่างเหมือนผมทำตัวโน้นตัวนี้ตัวนั้นไปเรื่อย ไม้ทำนี่ทำนี่ทำนี่ไปเรื่อย เนี่ยของที่ไหนใช้แล้วก็ทำต่อทำต่อ ถามว่า เราตอบโจทย์ของเราเดี๋ยวมันจะเห็นว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ ทำที่ใส่ของทำไม อยากให้ตรงนี้มันโล่งขึ้น โดยทุกครั้งมันจะล็อกทุกครั้งแหละ แต่ไอ้ของที่มันล็อกก็คือผมไม่มีที่จะไว้นะในนี้ยัดไม่ได้แล้ว นะมันใส่ได้ส่วนหนึ่งแต่ก็จะมีชามกระมังที่ส่วนหนึ่งที่ผมชอบหยิบผมขี้เกียจเปิดอ่ะในนี้ก็ เป็นของที่เก็บหลักๆนะ ถุงขยะ เตาแก๊สอีกชุดหนึ่ง ข้าวสารอะไรเงี้ย ถึงถามว่าตรงของที่ใช้ประจำประจำเนี่ยทำไมถึงทำชั้น เตาแก๊สหยิบง่ายนะ ถังเนี่ยหยิบง่ายป๊อปป๊อปป๊อปจัดมา ก็ตอบอย่างเงี้ยถามแล้วก็จะทำแบบอย่างนี้อย่างนี้ เออใช่ มันรู้สึกว่ามันมีความสุขที่ได้ทำแล้วฮิวใจในการ <coughs> ทำจริงๆ ม่าน เนี่ยง่ายๆยิงยึดยิงยึดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ก็เดี๋ยวได้ ไปเจอสวยๆผมก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่อีกนะครับ นี่ม่านนี่ก็ชั่วคราว อย่าบอกว่าชั่วคราวเลยใช้อยู่ เดี๋ยวไปเจอม่านสีใหม่ผมก็เปลี่ยนอีกผมก็อยากได้ม่านใหม่อยู่ แต่ก็ ราคาไม่แพงนะธรรมดาธรรมดาก็จัดไป โอเค เนี่ยทำชั้นทำอะไรเพื่อได้ใช้จริงๆนะในคลิป เดี๋ยวเก็บของไปแล้วครับ ปิดคลิปนะครับวันนี้ เดี๋ยวเอาไม้เอาโต๊ะขึ้นเอาไม้ขึ้นเดี๋ยวเอาไม้เข้าห้องกลับวันนี้จบคลิปครับผม ได้ชั้นดังใจได้ รางดังใจ เดี๋ยวเพื่อนไปดูในคลิปต่อๆไปแล้วกันมันจะมีเห็นชั้นเห็นรางอะไรของผมที่ผมใช้จริงๆโอเค เก็บจ็อบ